วิวอยากจะทราบว่าปกติทุกคนน่ะชอบเข้าไปจีบสาวหรือว่าไปจีบบ่าว ไปจีบหนุ่มในโซนฟรีสไตล์กันไหมคะ <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะวิวกับพี่แน็กซียูแล้วก็พี่หมูบ็อกสกินนะคะ จะไปจีบผู้บ่าวในโซนแล้ววิวอ่ะก็จะเป็นคนจีบ ส่วนพี่แน็กกับพี่หมูจะเป็นคนให้มุกนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในโซนวิวนัดกับพี่แน็กพี่หมูไว้ตอนตีหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าผู้บ่าวตอนดึกๆแซ่บอย่าบอกใคร ไปเจอกันตอนตีหนึ่งค่ะ มาแล้วงั้น
ลดความหล่อลงเหลือสัก10%ก็พอ
จะไม่เหลืออยู่ละ อย่าให้ลดเลยขอเถอะ
เออ
คน
ผู้สาวใส่ชุดเหมือนว่ะพี่
เขาไปยืนข้างเลยนะ
เอ้
เปล่าต้องถามก่อน
ย
พี่หมูลองโชว์
ลิต้าเขาชื่อลิต้าพี่
skill ดิพี่หมู วิวจะดู skill พี่หมูก่อนนี่งับเฮ้ยพี่ผู้ชายมาติดแล้วว่ะเอาแล้วโอ้โหวิวนี่คือเนื้อหอมจริงนะ
เฮ้ยวิวเนื้อหอมว่ะแต่งตัวพิมพ์นิยมจัด
ก็เขาขอเขาบอกอย่างนี้วิวก็แต่งไม่เป็นหรอกเขาบอกให้แต่งอย่างนี้พี่เนี่ยแต่งพิมพ์นิยมจริงด้วยคนนี้เขาก็แต่งเหมือนวิวเลยเนี่ยเขาเป็นสีส้มด้วย
มาพี่
เขาบอกแล้วมันพิมพ์นิยมแบบที่วิวแต่งอ่ะ
จริง
ส่วนมากผู้ชายเขาจะดูกันไงไม่งั้นเขา
อ๋อผู้ชายชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้
ใช่ เขาบอกมาเวลาเข้าโซนอ่ะพี่หมู
เออ
อ๋อ
แต่ง
ก็วิวเลยใส่แบบนี้อ๋อ
ไม่ งั้นผู้ชายจะไม่วิ่งเข้าหาไง
วิวลองไปแย่งไอ้เสื้อดำกับไอ้ตัวข้างๆเนี่ยมันกำลังแบบกดท่าใส่กันอยู่ข้างๆมันสองคนเนี่ยเออวิวรอไปแย่งวิวรอไปแย่งนี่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 รอแย่งรอแย่งเออข้างหน้ารอแย่งรอแย่งรอก่อนรอให้มันคุยกันก่อนเออมันกดท่าใส่กันอยู่น่ะ
ไหนวะพี่ นี่เหรอ นี่เหรอ อ๋อเขาจีบกันอยู่
อ๋อไงเออ
เอ้ยเอ้ยเอาแล้ววิวเข้าไปจีบเลยเข้าไปทักเสื้อดำเร็วเข้าไปทักเข้าไปทัก
เสื้อ
เฮ้ยทักเลยทักเลย
ไอหัวบาวันเนี่ยเหรอ
เข้าเออนี่เออไม่หัวขาวหัวขาวฝั่งนี้อะไรของวิวเนี่ย
ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อนี่คนนี้
ไอ้หัวขาวดาบไปน่ะเออเข้าไปย่อให้เข้าไปย่อให้ย่อให้ต่อยต่อย
ใช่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 อะไรของกูนี่ก็มุดเหลือเกิน
ส่งหัวใจเลยนะพี่
เออเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย
เอ้ยเขาส่ง
ต่อยก่อน
เออ
กลับให้คนนั้นเว้ยพี่
เอาไม่เป็นไรเราเป็นมือที่สามตอนนี้เราเป็นมือที่
โอเค
เออใช่
สาม ใช่
เป็นมือที่สาม
ทักเลยทักเลย
วิวเข้าไปต่อยสิวิวเข้าไปต่อยดิ
ดีงับต่อยไปแล้วพี่ดีงับ
แม่เข้าไปพูดใกล้ๆสิเข้าไปใกล้ๆเออ
เออดีใกล้พอยังพี่
มันต้องงี้มันต้องงี้
มีกองเชียร์ว่ะทุกคน
เอาว่ะตัดหน้าว่ะตัดหน้าว่ะ
มันต้องงี้มันต้องงี้
ดีครับเอ้ยตอบด้วยว่ะไอ้หนุ่มนี่มันหลายใจว่ะชื่ออะไรหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถามชื่อเลยถามชื่อเลยพี่แน็กรอเขียนบท
ชื่ออะไรครับ
เอ้ย
โอ
รอเขียนบท
ทำไมมันหายไวจัง
เคโอเคผู้กำกับไว้
ถามเฮ้ยเอ้าทำหูตึงว่ะถามชื่อใหม่ถามชื่อใหม่
มันอ่านไม่ทันมันอ่านไม่ทันชื่อมันกระพริบไง
มันหายไว
เออ
ถามชื่อใหม่
เฮ้ยเอาว่ะไอ้หนุ่มนี่มันเต้นโชว์อ่ะชื
ชื่อทุ่น่
ออะไรวะทูน
ทุ่น ทุ่นทุ่นทุ่น
หุ่นหรือเปล่า
ผู้หญิงออกพี่
เฮ้ยผู้หญิงหายไปเลย <chuckles>
ไปแล้วโอ้พี่เราไปแย่งเขา
โอ
โอ้ยพี่ เอ้ยพี่
พี่
้
ไอ้หนุ่มนี่มันมานั่งล้อมรอบวิวพี่ไอ้หนุ่มนั่นน่ะมันรอบทุกคนนี่หว่าเราชื่อกิฟต์โชว์ปืนโชว์ปืน
เราคือคอนเทนต์พี่เราคือคอนเทนต์พี่ เราคือคอนเทนต์พี่
เรารวย
ไงเป็นไง
ครับ
ไปดูมันไม่เล่นเลยว่ะพี่มันต้อสาวเป็นปะเนี่ยไอ้หนูเนี้ย
ไม่เป็นดูจากทรงแล้วไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นเลยว่ะ
วิวเปลี่ยนเป้าหมายต่อหน้ามาดิ
โอเคเปลี่ยนเป้าหมายตอนหน้าเอ้ยเขาส่งหัวใจ
อ้าวโอ้
เออใช่
ให้วิวป่ะหรือเขาส่งให้กันเอง
เออ ส่งให้วิวนั่นแหละไปเออเปลี่ยนแม่งเลย
ชื่ออะไร
เออ นี่เขียนบทใหม่เขียนบทใหม่พี่
เออ
มันไม่มีความต่อสู้เลยว่ะไอ้หัวขาวไม่มีความห่วงเลยเว้ย
จริงพี่ปล่อยซึม
ดูดิ
เบียร์เอ้ยอยากกินเบียร์จังเลย
เอ้ยชื่อเบียร์ว่ะเอ้ยอยากกินเบียร์ว่ะเอ้ย
เขา มาถ้ากิน
คอแห้งพอดีเลยอ่ะ
<laughs>
เอ้ยมา
ไอ้เฮ้ย
พี่มาผมว่ามาแน่ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องมาแน่มาแน่พี่เดี๋ยวดูดิมันจะตอบมุกไหม
มากินอ้า
มากินผมดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พี่มันต้องอย่างนี้
ได้เหรอ
จะได้พี่มันต้องอย่างนี้พี่จะได้เลย
ได้เหรอ เอ้ยพี่หมูเอาไงต่อ <laughs> ได้ถ้าเธอต้องการเขาบอกว่าได้ถ้าเธอต้องการกลัวเมาจังเลย
เอา อะไรวะ
เพราะว่ามันมาด้วยกันแน่เลยสองตัวเนี่ย
<laughs> เออไม่แน่ไม่แน่
เอาวิวชื่อมันกระพริบอีกแล้วมันกระพริบอีกแล้ว
มา
เอาเหรอเออทำไมอ่ะ
มันออกแป๊บเดียวเอออารมณ์เหมือนแบบมันพิมพ์แบบพร้อมกันในห้องไม่ได้ต้องพิมพ์ทีละคนอ่ะ
พี่
อยากกินเปล่าพี่หมู
ไปมันเอาว่ะไอ้นี่มันเล้าว่ะเฮ้ย
เขียนบทพี่เขียนบทแล้วเราต้องยิงมุกเสี่ยวไหมพี่เราเล่นไปทางมุกเสี่ยวไหม
มาพี่มุกมาจัดไปขอ
เอามุกเสี่ยวเหรอ
เอา
คนละมุก
มุกแรกอะเป็นผู้หญิงเหรอนี่
ขอคนละมุก
เป็นผู้หญิง
ไงพี่มุกผมชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาว
ผม
โอเค
เอาถามว่าอายุเท่าไหร่หรอแล้วมึงเล่นมุกอะไรเนี่ยชอบผมสั้นหรือผมยาวแล้วถามว่าอะไรอีก
ไอจะเล่นมุกนี้ไงถ้าชอบผมยาวเราก็จะชงไปไงว่าแบบถ้าผมยาวดีเลยเราก็ผมยาวจะเอาไว้มัดใจเธอไงอะไรเงี้ย เป็นไงเสี่ยวไหมเสี่ยวปะเสี่ยวปะ
เป็นกูลบเพื่อนทิ้งเลยอย่างเงี้ย
<laughs> เอามา
เสี่ยวว่าเสี่ยวว่ากูบอก
ไม่เราต้องเสี่ยวไว้
โคตรเสี่ยว
แล้ว
ก่อน
ว่าเสี่ยวเลย
เราต้องเสี่ยวไว้ก่อน
อะไรวะเนี่ย
เออเสี่ยวไว้ก่อนไงก็มาทางเสี่ยวต้องเสี่ยวไว้เลย
เฮ้ยรอเขาตอบรอเขาตอบ
แบบ อารมณ์แบบกำลังกินข้าวล้วงคออ้วกกันทุกคน
เออเป็นไง ผมสั้นผมยาวได้หมดเขาตอบได้หมด
เอางี้งั้นพี่แล้วชอบผมไหมเออ
เราชอบผมไหมมันพิมพ์ช้าจังวะ
อะไรนะอ๋อ
อะไรนะ
กูไป Free Fire ระบบไม่
โอ้ แม่งขาดตอนมากเลยว่ะเฮ้ย
จริงพี่ผมเกลียดระบบ Free Fire ว่ะมันน่าจะมีแชทค้างได้แล้วอ่ะ
จริง
แล้วใครไม่ได้หัวโตชิบหายเนี่ย
แหมโอ้ไอหนุ่มก็ขอคออีกแล้วเนี่ยหัวก็โต
ไอ้นี่ก็พิมพ์ช้าจังเลย
ผมสั้น พี่เดี๋ยวพี่เล่นมุกให้ดิแต่เราผมยาวนะ
เหรอ
เออแต่เราผมยาวนะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
จะเอาไว้มัดใจเธอ ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องเสี่ยวไว้ก่อนต้องเสี่ยวไว้ก่อนจะได้เอาไว้มัดใจเธอเอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
จริง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงอะไรไม่สู้เลยว่ะไอ้หนุ่มนี่ไม่สู้เลยว่ะ
เออ เออมันเริ่มจ่อยแล้วเริ่มจ่อยแล้ว
เจอผู้หญิงลุกว่ะเฮ้ย
ผมยาวก็น่ารัก
ผมยาวก็น่ารักนะดูดิพี่มันโอ้โหมันไม่เขินเลยอ่ะมันอะไรเนี่ย
อ่ะ เออ
น้องมีหนุ่มมาต้อแล้วพี่
เอ้ยพี่เอาว่ะ
เฮ้ย
เขียนบทดิซียูมาเขียนบทดิ
เออเขาหล่อจังเลยอ่ะ
เออเขาชื่อณัฐพลว่ะวิวต้องดีงับวิวต่อยก่อนวิวต่อยก่อนดิเอาเขาคิดว่าวิ่งหนีเออ
เอ้ยเขาตามเขาตามพี่เขาตาม
หาสถานที่ดิหาสถานที่
เออเอาตัวนั้นแหละเอาตัวนั้นแหละน้ำพุข้างๆน้ำพุโรแมนติก
เออไป
เอ้ย
เออ
พี่เขาจะให้หัวใจวิวอ่ะเอ้ยเขา
ไกลไปปะวะ
พี่หมูมี
จะ
อย่าไ
สาวจะจีบผมพี่
ส่วนตัว เอ้ยพี่มีหลายคนเลยว่ะพี่เขาต่อยวิวโอ๊ยโอ๊ยอย่าต่อยตรงนั้นเจ็บโอ๊ย
ปไกลเกิน นี่น้องวิวอะ
มาแล้วนี่ ผู้ชายผู้ชายอยู่ตรงนี้ เอ้ย
เฮ้ยเอาหน่อยวิวมาต่อหน่อยพี่แน็กมาพี่ได้เหยื่อแล้วพี่ให้วิวต่อพี่ดีแล้ว
มากับใคร
มากับใครคนเดียวคนเดียว
มาคนเดียวมาคนเดียว มาคนเดียวมาคนเดียวเออตรงนั้นตรงนั้นก็ได้เออตรงนั้นก็ได้
คนเดียวครับเออคนเดียวงับเออ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่แน็กเขียนบทหน่อยพี่
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเออ
ชื่ออะไรดีอะ
ชื่อเมย์นี่ไง
คิดไม่ออกอ่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เออชื่อเมย์ชื่อเมย์
มีอีกแล้ว ชื่อที่ใช้บ่อยจังละเฮ้ย
<laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยคนนี้เป็นงานพี่คนนี้ใช้ได้พี่
เออ
17
เอาพี่ฝั่งนู้นมันด่ากันพี่อีสัตว์ล่าสุดอะ
<laughs> อย่าด่าอย่าเพิ่งด่ากันนี่กูโฟกัสทีละคน17แล้ว17แล้วมาแล้ววะมาดีพี่มาดี
เฮ้ยเขา20อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกำลังดีกำลังดีนี่กำลังดีไอเราก็บอกว่าเอ้ยชอบรุ่นพี่ก็ได้มั้งเออชอบรุ่นพี่ผิดไหมอย่างเงี้ย
เฮ้ย อ๋ออายุ20 แล้ว
พี่บอล
พี่บอลคุปเฮ้ยเฮ้ยมีแบบเล่นแบบมีคงมีคุปแบบว่าแบบมุงมิงมุงมิง
เออ
วิวก็แบบ โอเควิวก็แบบเออ ทำไงมีพี่แบบทำพิมพ์หน้าเขินวิวต้องพิมพ์หน้าเขินแบบหน้าแบบหน้าเขินแบบหน้าไอ้เครื่องหมายน้อยมากชนกันแล้วก็แบบมีจุดตรงกลางอ่ะ
ชงไหมเราชงก่อนฮะ เออเขิน ใช่ อายุกำลัง
อายุกำลังดีอะไรวะน่ะหน้าอะไรหน้า
ไม่หน้าเขินไง
มันเขินตรงไหนวะน่ะ
อ๋อเออชอบรุ่นพี่ออกแนวแบบชอบรุ่นพี่พี่
อะไรนะ
ชอบรุ่นพี่อะไรเงี้ยไง
ชอบรุ่นพี่พอดีเลย
เออมันต้องอย่างงี้พี่โอ้พี่เด็กไม่เป็นน่ะ
เอ อ พี่แน็กไม่เป็นน่ะ
มันดูประเจิดประเจ้อไปอ่ะคือแบบมึงคือแบบมึงจะคือวิวจะเอาเขาแล้วเขาจะเอาวิวตอนเนี้ย
พี่ ก็ใช่ไง ก็เราจะเสียเวลาไปถึง10
ก็ใช่ไง
วันเหรอ เราต้องเอาตอนนี้เราต้องเอาตอนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคจู่โจม
ก็ต้องอย่างนี้ถูกแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจีบหน่อยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำผลงานหน่อยเอาวิวถามเลยไหมพี่
เออ ปล่อยของมา
พี่มากับใครก็ได้พี่มากับใคร
เออแล้วพี่ล่ะมากับใคร ไปได้อยู่ได้อยู่
ไม่รับแอดอ่ะแต่ค่อยรับบอกก่อนค่อยรับก็ได้
ไม่รับแอดคุยเรา ใช่คุยกันก่อนสิเฮ้ยกา
กาก
เอ้ยกล้า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
คนเดียวอืม
เฮ้ยวิวเปิดเลยเฮ้ยว่าเราเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยอยู่ดีมาบอกกากเฉยว่ะเออโหดจังวะคนโอ้คนกำลังชงจีบกันพี่
กากกาก
ดูดิโหดที่ผายเลยเฮ้ยเย้เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยปก
เออเนี่ย
พระเอกมาแล้ว
ป้องปกป้องว่าปกป้องว่ากากทำไม
กาก
เออยังไงครับยังไงครับศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงครับยังไงพระเอกจะปกป้องยังไง
วิวพิมพ์ วิวพิมพ์ช้าจังเลย
พี่เตาะหนุ่มแล้วเตาะอย่างเร็ว
อ๋อเหรอวิว สุดกากากากก็มีหัวใจเออ
เออ
เอ้ยตอบโต้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
พี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พี่มันต้องอย่างนี้
ไอ้นี่มันดีแน่เลยดูทรงละ
มาแล้วว่ะตอนนี้เริ่มแล้วว่ะมีคนเปิดแล้วไงมีคนเป็นจุดสนใจละ
เอออันนี้ใครๆก็มองหาเลยเอมาหาเรื่องเนี่ยอ้า
อย่ามา
เอ้ยเอาเอ้ย
เย็ดเกสุดกากอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ อย่ามาหาเรื่องแถวนี้ครับเป็นไงโคตรพระเอกเลยว่ะพี่คนดูโคตรตัว
อุ้ย ใช่ใช่
เออ
ร้ายเลย
เอ็งมาได้ถูกจังหวะพอดีนะน่ะ ดูตัวเองก่อนเลย
พี่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะตอนนี้ยังไงครับดูเดือดแล้วว่ะดูเดือดแล้วว่ะนี่เป็นไงมีเรียกด้วยว่ะก่อนเปลี่ยนโลบ้าง
ออกไปนะ
ทำไมเราดูเป็นแบบดูเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงดิสนีย์เหลือเกิน
ไล่ผีเลยว่ะพี่
เอาพี่เราก็ต้องทำตัวบอบบางดิ
ออกจริงนะ
มันด่าใครอะมันด่าไอ้ตัวนี้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเอาด่ากันแล้วว่ะเว้ย
พี่ไม่อยากพูดคำไม่ดี
เอ้ย
ไอ้ตัวนี้มันไอ้นี่มันบอกว่าแบบมันบอกว่าอีประสาทแดกอะไรเงี้ยไอ้มันพิมพ์ย่อ <laughs> มันด่าไอ้ตัวที่ยิงปืนอ่ะ
พี่นี่มันเซตพิมพ์นิยมกันหมดเลยว่ะพี่แจ็คเนี่ยเฮ้ยรับ
พี่รับแอดหน่อย
add แล้วว่ะขอ add วิวฝั่งนู้นน่ะแจกว้าไปแล้วพี่แจกเฟซเลยฝั่งนู้นน่ะเมื่อกี้
คุยกันก่อนเหรอ
เออฝั่งนั้นมันแจกถึงคุยถึงแจกเฟซแล้วของเราไม่ยังไม่ถึงไหนเลย
ใช่ของเราแบบ
เออ
มันมัวแต่ปกป้องเจ้าหญิงอยู่พี่ตอนเนี้ยไอ้นี่ก็หาเรื่องที่หายเลย
เออนักเลงนะเนี่ย
ผมว่าไอ้นี่แม่งเหมาะเป็นตัวร้ายดีกว่าพี่เท่ดีว่ะ
เออ
แต่อันนี้มันไม่จีบเลยเนี่ยรุ่นพี่ไม่จีบเลยไปนอนได้แล้วนะเอ้ยเอาละเริ่มละเริ่มละ
ใช่ เอาแล้วเอาแล้วไปนอนได้แล้วนะกำลังจะบอกว่าเด็กน้อยหรือเปล่า
ไล่ไล่ เออ
เออ
เอาแล้วว่าศึกครั้งนี้ว่ะตอนนี้กำลังมองหน้ากัน
แฟนมึงกากมากว่ะเด็กน้อยเอ้ย
เฮ้ย แฟนมึงกากมากพี่
โอ้
เฮ้ย
วิวด่ามันเนี่ยวิวไม่ด่ามันอ่ะ
ด่าว่าอะไรอ่ะ
เรากากนายไก่ก็ได้อ่ะมาดูดิมันจะพากไง
เรากากนายไก่ว่ะโอ้
เออมันแพ้คำว่าไก่กันเว้ยไอ้พวกเนี้ย
เออเอาพี่ไปไหนละไอ้นั่นน่ะ
ไออายุ20ไงไปนู่นแล้วไม่ปกป้องเลยว่ะไก่พวกมึงเกมเหรอ
ไก่พ่อมึงอ่ะเออเอาไก่มันบอกจะบอกว่าไก่พ่อมึงอ่ะอะไรเงี้ย
เอ้ยแต่มันจะว่าแต่วิวนะเนี่ยเออ
เอาแล้วว่ะ เออ
ใช่
บทผู้ร้ายบทผู้ร้าย
ใช่
มันลุมว่าวิวอ่ะตัวร้ายจัดๆเลย
โอเควันนี้ก็ฝันดีทุกคนนะครับ